สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็วินวินพระบ้านพระเหมานะครับพระเครื่องราคาถูกๆพระเครื่องราคาแบ่งปันนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เช่นเดิมครับ สนใจรายการไหนก็อย่าลืมทักลืมโทรกันมาได้นะครับพี่ๆก็เบอร์โทร 0900623762 นะครับ Line ID ก็เป็น pong190990 นะครับ แล้วก็QR code นะครับ สแกนเพิ่มเพื่อนกันได้นะครับ นี่นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกท่านนะครับเนาะวันนี้ก็สนใจรายการไหนก็อย่าลืมทักลืมโทรกันมาได้เลยนะครับพี่ๆนี่ครับ โอเคนะครับ ก็ เหมือนเดิมนะครับพี่ๆอย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไว้แจ้งเตือนนะครับในคลิปต่อไปนะครับพี่ๆมารายการที่1เลยแล้วกันนะครับพี่ๆเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะกันนะครับ รายการที่1นะครับ วันนี้ก็มีหลากหลายรายการนะครับผมขออนุญาตยังไม่ได้ดูพระเลยนะครับ รายการที่1นะครับ จะเป็นพระสมเด็จ อันนี้ผมดูเป็นคล้ายๆเป็นพิมพ์เจดีย์นะพี่ๆคล้ายๆเป็นพิมพ์เจดีย์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ นี่ครับเดี๋ยวดูเนื้อก่อนนะเนื้อสวยมากครับ รายการที่1นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพิมพ์เจดีย์นะครับพี่ๆ นี่ครับ พระสมเด็จพิมพ์เจดีย์หรือเปล่าไม่แน่ใจหรือ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะเนี่ยครับพี่ๆ รายการที่1ครับองค์นี้เป็นพระสมเด็จฟอร์มสวยมากครับเอา300บาทครับพี่ๆองค์นี้ เอา300บาทครับ รายการที่1นะครับเอา300บาท นะครับรายการที่2นะครับรายการที่2จะเป็น อันนี้เลยนะครับพี่ๆรายการที่2นะครับ จะเป็นอันนี้ แกะไม่ออก รายการที่2จะเป็นพระปิดตานะครับพี่ๆพระปิดตาอันนี้จะดูเป็นใส่ใต้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่ๆเนี่ยครับ ยันประมาณนี้เลยพี่ผมก็ไม่เป็นนะ ไม่แน่ใจทางที่ไหนนะแต่ดูเก่าดีพี่องค์นี้นะครับ พระปิดตานะครับองค์นี้ จะสวยงามมากๆครับองค์นี้เอา300บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา300บาท พระปิดตานะครับ นี่ครับเหมือนเป็นเส้นๆนะพี่ๆองค์นี้เอา300บาทครับรายการที่2นะครับ ต่อไปรายการที่3นะครับรายการที่3จะเป็น อันนี้เลยนะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อคงนะครับวัดบางกระพร้อม ปั๊มข้างกระบอกด้วยนะครับพี่ๆอันนี้เป็นเหรียญกระไหลทองนะครับพี่ๆหลวงพ่อคงนะครับ นี่ครับจมูก นะครับสวยงามมากๆครับตรงนี้เป็นเหรียญกระไหลทองนะครับพ่อคง รายการที่3นะครับ องค์นี้เอา400บาทครับพี่องค์นี้เอา400บาท ปั๊มข้างกระบอกขอบเรียบๆนะครับพี่องค์นี้เอา400บาทครับ หลวงพ่อคงนะครับวัดบางกระพร้อม รายการที่3ต่อไปรายการที่4นะครับ รายการที่4จะเป็น อันนี้เลยนะครับพี่ เป็นเหมือนปิดตาถักเชือกนะครับคุกลักเก่าๆแห้งๆแบบนี้ครับ ปิดตาลงรักถักเชือกนะครับ น่าจะเป็นทางสายปู่เอี่ยมพี่ๆนะครับ องค์นี้เก่ามากๆเลย องค์นี้เอา350บาทครับพี่ๆรายการที่4ปิดตาปู่เอี่ยมตุ๊กตานะครับองค์นี้ เป็นพิมพ์ตุ๊กตา <coughs> เอา350บาทครับองค์นี้พี่ๆเอา350บาท แต่รักเก่ารักแห้งจังเลยพี่ๆรายการต่อไป รายการที่5นะครับรายการที่5จะเป็นเหรียญจอบเล็กพ่อเงินนะครับพี่ๆเป็นเหรียญจอบเล็กพ่อเงินนะครับ เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินองค์นี้สวยงามมากๆครับ นี่องค์นี้ เอา200บาทครับพี่ๆจอบเล็กพ่อเงินนะครับเอา200บาท นี่ครับ จอบเล็กพ่อเงินนะครับเอา200บาทครับพี่ๆสวยงามมากๆเลย รายการที่5นะครับ ต่อไปรายการที่6นะครับรายการที่6จะเป็น พระสมเด็จขี่สิงห์นะครับผมดูเป็นพ่อกลวยนะ นี่ครับไม่แน่ใจนะ เป็นเนื้ออะไรนะแต่ดูเก่าดีพี่ๆนะครับ ดูเก่าดีนะ สมเด็จขี่สิงห์เอา400บาทแล้วกันครับพี่ๆเอา400บาท แต่ดูเก่าดีสวยงามมากๆครับองค์นี้ สมเด็จขี่สิงห์นะครับเอา400บาทครับองค์นี้ รายการต่อไปรายการที่7นะครับรายการที่7จะเป็น อันนี้เลยอันนี้เขาบอกเป็นปู่ทิมนะผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับนี่ เป็นพระปิดตาแบบนี้ครับพี่ๆเขาบอกเป็นปู่ทิม เนี่ยครับ องค์นี้เอา300บาทครับพี่ๆเป็นพระปิดตารายการที่7นะครับเอา300บาท เนี่ยเนื้อเก่าดีนะพี่ๆเอา300บาทครับองค์นี้ รายการที่7นะครับ พระปิดตานะครับเอา300บาท รายการที่8ครับ ต่อไปรายการที่8รายการที่8จะเป็น พระสมเด็จองค์นี้เลยนะครับพี่ๆองค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์เส้นด้ายไหมผมไม่แน่ใจพี่ๆนะครับแต่สวยดีนะครับ องค์นี้เอา300 บาทครับใส่ตลับจิวเวลรี่มา1ใบ แต่สวยนะผมว่า พระฟอร์ม ค่อนข้าง สวยเลยล่ะองค์นี้นะครับเอา300 บาทครับองค์นี้น่าจะเป็นพิมพ์เส้นด้ายไหมผมไม่แน่ใจนะผิดถูกยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับพี่ๆเอา300 บาทครับองค์นี้พระสมเด็จ รายการที่8นะครับต่อไปรายการที่9นะครับ รายการที่9จะเป็น เหรียญทางใต้นะครับน่าจะเป็นเหรียญ ท่านอาจารย์นำนะครับวัดดอนศาลาพัทลุงนี่ออกเป็นเนื้อเงินเงินเลยนะแต่ไม่แน่ใจนะพี่เนี่ยแต่เจ้าของซื้อมาเป็นเนื้อเงินเลยนะ นี่ครับท่านอาจารย์นำเนี่ยนะท่านอาจารย์นำนะครับ วัดดอนศาลา นี่ครับพี่ๆองค์นี้เอา500 บาทครับเหรียญท่านอาจารย์นำ แต่สวยนะพี่ๆเอา500 บาทครับ วัดดอนศาลานะครับ เหรียญนะครับผมไม่แน่ใจรุ่นใจปีนะเนี่ยครับแต่ดูเก่าดีนะครับ อาจารย์นำนะครับ รายการต่อไปรายการที่10นะครับ รายการที่10จะเป็น พระปิดตา ตอนนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ หลวงปู่แก้วปากทะเลพี่พิมพ์ปั้นนะครับนี่ พิมพ์ปั้นนะ ปู่แก้วนะครับพี่ๆรายการที่10นะครับ พิมพ์ปั้นเนาะองค์นี้เอา400 บาทครับ ปากทะเลนะครับพิมพ์ปั้น องค์นี้เอา400 บาทพี่ๆนี่ครับเก่าดีองค์นี้ได้เก่าๆเนื้อเก่าดีนะครับ พิมพ์ปั้นนะเอา400 บาทครับ รายการต่อไปรายการที่11นะครับ รายการที่11จะเป็น อันนี้ละกันนะครับพี่ รายการที่11จะเป็นปู่ไข่นะครับ ปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับพี่ๆปิดตานะครับ ปิดตาปู่ไข่อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นปู่ไข่นะ นี่ครับเอา300 บาทครับพี่ๆองค์นี้รายการที่11นะครับเอา300 บาท เป็นปิดตาปู่ไข่นะผมว่าดูเป็นปู่ไข่นะครับพี่ๆเอา300 บาทครับ รายการที่12นะครับ รายการที่12จะเป็น พระหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดเอนะครับพี่ๆองค์นี้พระฟอร์มสวยมากๆครับ องค์นี้อาจจะไม่มีคราบขี้เบ้าอะไรมากมายนะองค์นี้ แต่ฟอร์มสวยมากๆครับเตารีดเอครับองค์นี้ พี่ๆเป็นพระหลวงปู่ทวดนะครับหลังแอน รอยเก็บแต่งแทงตะไบนะแต่องค์นี้ฟอร์มสวยดีครับพี่ๆองค์นี้เอา500 บาทครับรายการที่12หลวงปู่ทวดนะครับ เตารีดเอนะครับพี่ๆองค์นี้เอา500 บาทครับ สวยงามมากๆครับองค์นี้ ปี05นะครับ เตารีด รายการต่อไปรายการที่13นะครับ รายการที่13จะเป็น อันนี้เลยนะครับพี่ๆ13จะเป็นเหรียญเหนือพรมนะครับปูดูวัดสแก เอา300บาทครับพี่ๆรายการที่13นะครับ เป็นเหรียญเหนือพรมนะครับปูดูวัดสแกองค์นี้เอา300บาทครับ เผื่อพี่ๆท่านใดถูกใจนะ นี่ครับเหรียญเหนือพรม ปูดูนะครับวัดสแก เอา300บาทครับรายการที่13ต่อไปรายการที่14นะครับ14จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้น่าจะเป็นสามชายนะพี่ๆองค์นี้น่าจะเป็นสามชายแต่กรอบไม่ได้แตกนะพี่มันน่าจะละลานเฉยๆนะครับ ขี้ตาสามชายนะครับพี่ๆ แต่เนื้อเก่าดีจังเลยพี่ๆนะสวยงามมากๆครับตลับเป็นตลับเงินชุบทองนะ ชุบทอง 18K มาสวยงามมากๆเอา450ครับพี่ๆ เอา450บาทน่าจะเป็นสามชายพี่ๆนี่ครับแต่เนื้อดูมีน้ำทองเก่านะครับองค์นี้ เอา450บาทนะครับไม่แพงองค์นี้ นี่ครับสามชาย รายการต่อไปรายการที่15นะครับ รายการที่15จะเป็นพระหลวงพ่อเดิมนะครับพี่ๆ พ่อเดิมปี82นี่ครับ เป็นรูปเหมือนปั๊มนะครับพ่อเดิมปี82เอา350บาทครับพี่ๆองค์นี้ เอา350บาท หลวงพ่อเดิมปี82นะครับ นี่ครับพี่ๆฟอร์มสวยเลยพี่ๆฟอร์มสวยเลยนะครับ เอา350บาทครับเส้นคอชัดมากครับ350บาท รายการต่อไปรายการที่10เท่าไหร่นะ16นะครับรายการที่16จะเป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะองค์นี้ฟอร์มสวยครับ นี่ครับเป็นพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับพี่ๆองค์นี้น่าจะเป็น4ชายไหมพี่ๆนี่ครับพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้เอา300บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา300บาท นะครับพ่อเงินพิมพ์ขี้ตารายการที่15นะ16นะครับพี่ๆขออภัย รายการที่16นะครับ รายการที่17นะครับจะเป็น สิงห์ โอ้โหแกะยากมาก เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่ๆ17จะเป็นสิงห์ อันนี้เป็นงานะครับเป็นเนื้องานะ สิงห์สามขวัญนะครับพี่ๆเหมือนคล้ายๆผมดูเป็น อาจารย์เฮงหรือเปล่าไม่แน่ใจนะพี่ๆเป็นคชสิงห์นะครับเป็นคชสิงห์ ตัวใหญ่นะครับใต้ฐานมีรอยจาน เป็นคชสิงห์ นี่ครับ ตัวใหญ่ตัวหนาเอา700บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา700บาทนะครับ เป็นคชสิงห์นะครับ นี่เอา700 บาทครับพี่ๆตัวใหญ่มากๆเลย นะครับรายการต่อไป รายการที่10เท่าไหร่ละ18นะครับ18จะเป็นพระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้ครับพี่ๆนี่ครับองค์นี้ฟอร์มสวยมากๆครับพี่ๆสมเด็จนะครับ นี่ครับเป็นวัดระฆังนะผมดูวัดระฆังนะครับพี่ๆเอา500 บาทครับพี่ๆองค์นี้ เป็นพระสมเด็จวัดระฆังองค์นี้เอา500 บาทครับ จะสวยงามมากๆขององค์นี้พี่ๆสมเด็จวัดระฆังนะครับเอา500 บาทองค์นี้พิมพ์ทรงสวยงาม นะครับรายการที่18นะครับ ต่อไปรายการที่19นะครับ รายการที่19จะเป็นอันนี้เลยนะครับ รายการที่19จะเป็น เหรียญพระพุทธชินราชนะครับพี่ๆอันนี้น่าจะเป็นปีผมไม่แน่ใจราวๆปี15นะ14 15อะไรประมาณนี้พี่ๆเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ นี่ครับ อันนี้เอาไป ขอ400 บาทครับพี่ๆองค์นี้มีเสาอากาศด้วยนะ เขาบอกมีเสาอากาศตรงนี้วิ่งขึ้นไปนี่ครับ เอา400 บาทครับเหรียญชินราช <coughs> หลังนเรศวรนะครับหลัง แล้วพี่ดูกรอบยังเก่าเลยพี่ตรงนี้นะครับ เอา400 บาทครับองค์นี้ นะครับรายการที่19เนาะต่อไปรายการที่20นะครับ รายการที่20จะเป็นอันนี้เลย20จะเป็น ปู่ทวดหลังหนังสือนะครับพี่ๆองค์นี้จะเป็น ค้างขีดนะมีค้างตรงค้างมีขีด นะครับเรียกว่าค้างขีดนะครับ ปู่ทวดหลังหนังสือนะครับองค์นี้สวยงามมากๆครับ นี่ครับ ปู่ทวดเอา450 บาทครับองค์นี้พี่ๆนี่ครับสวยงามมากๆเลย เอา450 บาทตัวหนังสือยันคมชัดนะครับ ปู่ทวดนะครับรายการที่20เนาะ450 บาท รายการต่อไปนะครับรายการที่21นะครับ 21จะเป็นอันนี้พระผมไม่แน่ใจ ไม่ทราบที่นะพี่เอา350แล้วกัน อันนี้ได้เหมามาอีกทีนะ นี่ครับพี่ๆเป็นพระเนื้อชินนะครับ แต่นี่ผมไม่ทราบที่เลยนะพี่ เอา350ครับ21วันนี้น่าจะได้30รายการเพราะว่า ต้องไปตอนเช้าด้วยนะครับเอา350ครับตรงนี้ รายการต่อไป รายการที่32นะครับ รายการที่32จะเป็นองค์หลวงพ่อโสธรนะครับพี่ๆเนี่ย เอ้ย22ขออภัยนะครับ22นะครับเป็นองค์หลวงพ่อโสธร พ่นทรายทองนะครับพี่นี่ เส้นคอชัดๆเลย นี่ครับ เป็นองค์หลวงพ่อโสธร นี่ครับมาพร้อมตลับเงิน1ใบ เลขมีนะใต้ฐานแต่มันมองไม่เห็นนะพี่ๆเลขมีนะครับใต้ฐาน เอา450บาทครับองค์นี้ เอา450บาท22นะครับ22เอา450 23นะครับ <coughs> รายการต่อไปรายการที่23 23จะเป็นเหรียญอันนี้แล้วกันนะครับพี่ เหรียญพ่อลุ่งนะครับพี่ๆเอาเป็นเนื้อเงินเงินเลยนะ เหรียญพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับ องค์นี้หน้าแก่นะ ใช่ไหมผมไม่แน่ใจ นี่ครับเอา600บาทแล้วกันครับพ่อลุ่งนะ เอา600บาทพี่ๆแต่สวยงามมากๆครับ องค์นี้เอา600บาท พ่อลุ่งนะครับรายการ23เอา600บาท รายการต่อไป รายการที่24นะครับ24จะเป็น พระอันนี้เลยนะครับ เป็นพระนางพญานะครับพี่ๆ อันนี้น่าจะเป็นอกนูนเล็กไหมผมไม่แน่ใจนะ น่าจะเป็นอกนูนเล็กไหมครับนางพญาพี่ๆ เมื่อวานก็เข่า โค้งก็บอกเป็นเข่าตรงไปแล้วนี่องค์นี้นะครับ เอา350บาทครับพี่ๆองค์นี้ สวยงามมากๆครับนางพญานะเอา350บาทครับ นี่ครับ350บาท25ครับรายการต่อไปรายการที่25 25จะเป็น เดี๋ยวนะ25 25จะเป็น อันนี้แล้วกันนะครับพี่ๆเนี่ย องค์นี้จะเป็นพระฟอร์มพ่อเงินนะครับพิมพ์ขี้ตา แต่องค์นี้สวยงามมากๆครับองค์นี้มีคล้ายๆมี เม็ด ต่างๆนะจากคราบขี้เบ้านะครับพี่ๆนี่ครับใต้ฐานนะ นี่ครับพี่ๆ สวยงามมากๆครับ พิมพ์ขี้ตานะครับพี่ๆองค์นี้เอา 1,200 บาทครับพี่ๆมีรอยก็เรียกรอยแกน ข้างๆนะครับ องค์นี้น่าจะเป็นขี้ตาสี่ชายนะพี่ๆองค์นี้เอา 1,200 บาทครับพี่ๆสวยงามมากๆครับ รายการที่ 25 นะ ต่อไปรายการที่ 26 นะครับ รายการที่ 26 จะเป็นอันนี้แล้วกันนะครับพี่อันนี้เล็กมากเลยนะ อันนี้เขาบอกเจ้าของเดิมบอกเป็นพระปกพ่อเดิมนะครับพี่ พระเหมือนผมไม่แน่ใจพ่อเดิมหรือ หลวงพ่ออะไรนะเนี่ยครับ เป็นพระปกหรืออะไรนะเขาบอกพ่อเดิมพ่อเดิมนะข้างหลังเป็นพ่อเดิม เนี่ยครับพี่ น่าจะเป็นพ่อเดิมนะ องค์นี้เอา900 บาทครับพี่ๆองค์นี้เอา900 บาท เนี่ยครับโอ้โหแต่สภาพผ่านใช้มาพอสมควรนะพี่ๆ เอา900 บาทครับ นี่ครับเป็นหลวงพ่อเดิมนะ พระปกหลวงพ่อเดิมรายการที่20เท่าไหร่26นะครับ รายการต่อไป รายการที่27นะครับ รายการที่27จะเป็น นี่แหละอันนี้ก็ผมไม่แน่ใจเป็นปู่แก้วหรือเปล่านะ27เนี่ยครับ ไม่แน่ใจเป็นปู่แก้วหรือเปล่าแต่รักแห้งรักเก่ามากครับองค์นี้ นี่ครับ องค์นี้เอา500 บาทครับพี่ๆเป็นพิมพ์ตุ๊กตาแบบนี้พี่ๆเอา500 บาทอันนี้ผมไม่ทราบที่เลย ได้เหมามาแบบนี้เอา500 บาทครับองค์นี้ นี่ครับ พิมพ์ตุ๊กตานะ27นะครับ28 28จะเป็น28จะเป็นอันนี้เลยแล้วกันนะครับพี่28จะเป็นเหรียญ พระครูทองสุขนะครับวัดตโนดหลวง ที่ระลึกในงานยกช่อฟ้าศาลาโบสถ์นะครับพี่ นี่ หลวงพ่อทองสุขนะครับแต่เก่าเลยองค์นี้พี่ เอา600 บาทครับองค์นี้ หลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะครับเอา600 บาทครับ นี่แต่เก่ามากๆเลยนะเหรียญเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ หลวงพ่อทองสุขนะครับวัดตโนดหลวงเอา600 บาทครับ28ต่อไปรายการที่29นะครับ29จะเป็น อันนี้เลยนะครับพี่29จะเป็นเสือนะครับพี่ เสือ ผมไม่ทราบที่นะแต่น่าจะเป็นเขี้ยวนะครับพี่เขี้ยวเก่า เอา400 บาทครับพี่29นะครับเป็นเขี้ยวเก่านะ เอา400 บาทนะครับพี่ เป็นเขี้ยวเป็นเขี้ยวนะครับเอา400 บาท29 30นะครับ30จะเป็นเหรียญราชบุรีนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็น หลวงพ่ออะไรนะแต่เก่าเลยพี่ๆองค์นี้เอา350 บาทครับ เหรียญนี้นะเอา350 บาท นะครับ30นะองค์นี้ เอา350 บาท31นะครับ31จะเป็น อันนี้แล้วกันนะครับพี่31จะเป็นอันนี้จะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะพี่แต่เนื้อออกเป็นเนื้อสำริดเลยนะแก่ดำ นี่ครับ เป็นพระชัยป่ะผมไม่แน่ใจนะพี่ พระชัยปู่เอี่ยมนะครับ นี่ครับพี่แต่ออกเป็นเนื้อสำริดแก่ดำๆเลย นี่ครับองค์นี้เอา400 บาทครับพี่องค์นี้เอา400 บาท พระชัยนะครับ เอา400 บาท นะครับ31นะครับ32จะเป็นอันนี้จะเป็น พระปิลันนะแต่ผมดูเป็นพระปิลันนะ ตลับ1ใบสวยมากครับพี่ พระปิลันนะครับแต่สวยงามมากๆเป็นเนื้อแบบเนื้อเก่าเลยเนื้อมันจะออกฟูๆแบบ นี่ครับเป็นธรรมชาติของเนื้อเลยนะพี่ คล้ายๆปิลันทรงซุ้มประตูอะแต่ผมไม่แน่ใจนะพี่ นี่ครับ องค์นี้เอา900 บาทครับพี่องค์นี้เอา900 บาท เนื้อออกเป็นสมเด็จเก่าๆแต่มันฟูธรรมชาตินะผมว่า เนี่ยครับเอา900 บาท โอเคพี่ๆนะครับวันนี้ก็เท่านี้เลยนะครับ EP นี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านมากครับสวัสดีครับ